สวัสดีครับเต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับวันนี้ก็มีรถสวยๆเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ขอนำเสนอเป็นคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดสอง Wildtrak นะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับสี่ประตูยกสูงครับหน้าตาหล่อเหลานะครับชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสอง Wildtrak นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดนะครับขับสองนะครับ สวยน่าใช้นะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่า ส่งเริ่มต้นเพียง หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับได้รถทรงสวยสี่ประตูยกสูงนะครับสี่ประตูยกสูงชุดแต่งจัดมาให้แบบเต็มคันเลยนะครับชุดแต่งเต็มคันนะครับ นี่ด้านท้ายครับ กันชนท้ายจะเป็นกันชนท้ายแบบเหล็กนะครับทรงออฟโรดนะครับ ออรถคันนี้นะครับไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับขับหล่อๆออกจากร้านเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับสวยๆครับ เข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนนะครับ คิ้วซุ้มล้อแต่งนะครับล้อแม็กขอบสิบหกนะครับล้อแม็กของเลนโซ่เลยนะครับเป็นขอบสิบหกนะครับ ยางใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะครับ หล่อลงตัวนะครับ นะครับตัวรถไม่ได้สูงมากครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ตัวข้างรถก็มีสติกเกอร์แต่งนะครับเป็นสติกเกอร์ลายดอกยางนะครับด้านข้างรถนะครับสติกเกอร์ลายดอกยาง คิ้วซุ้มล้อแต่งนะครับภายใน Wildtrak จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับตัดด้วยผ้านะครับ Wildtrak จะเป็นแบบนี้นะครับเบาะของเขานะครับ ภายในสวยนะครับภายในยังสวยสภาพดีเลยครับ อุปกรณ์ออปชั่นต่างๆก็ถือว่าจัดมาให้ครบเลยนะฮะ นี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับ manual แบบหกสปีดนะครับ ก็จะเป็นแบบพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสี่ก้านนะครับมี multifunction นะครับมี cruise control มาให้นะครับ เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นคู่ตัวหน้าจอ touch screen มี navi นำทางมาให้ด้วยนะครับระบบแอร์นะครับเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ เกียร์ manual แบบหกสปีดนะครับ ขับสองนะครับเป็นตัวขับสองนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่แสนกว่าๆเท่านั้นนะครับ สวยครับ เข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนได้เลยนะครับครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับส่งเริ่มต้นเพียง หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับ รถบ้านสวยๆนะครับมีบริการหลังการขายทุกคันครับรับประกันตัวถังนะครับพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะครับทางร้านของเรารับประกันให้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะครับมีบริการเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับ คันนี้นะครับฟรีดาวน์นะครับส่งเริ่มต้นเพียง หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยครับหรือว่าจะสอบถามทาง inbox ของร้านนะครับทักกันเข้ามานะครับ รถบ้านสวยๆนะครับ คิดถึงเต็นท์รถมาแดงกำแพงเพชรนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ